สุโข ปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ขอเชิญร่วมงานเข้าอยู่ปริวาสกรรม ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน เปิดป่า เปิดใจ ไฟธรรมนำสุขครั้งที่2 ณ ป่าช้าบ้านบึง หมู่ที่ 9 ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2567 กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์เจริญพรเชิญชวน พ่อแม่อุบาสกอุบาสิกา ผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมสืบสานงานพระศาสนา รักษาพระธรรมวินัย ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำหน้าที่ชาวพุทธให้สมบูรณ์ 20-30 เมษายน พุทธศักราช 2567 นี้ นิมนต์ครูบาอาจารย์ทุกรูปร่วมงานปริวาสกรรม ณ ป่าช้าบ้านบึง หมู่ที่ 9 ตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ สถานที่ดี ป่าสัปปายะ ป่าช้าเก่าแก่ ต้นไม้ร่มรื่น น้ำไฟสะดวก อาหารสัปปายะ ธรรมะถูกจริต กัลยาณมิตรถูกใจ ธรรมะหลากหลาย ใส่ใจพระธรรมวินัย ดูแลสังฆกรรมโดยทีมงานคณาจารย์ที่ซื่อตรงต่อพระธรรมวินัย ใส่ใจการปฏิบัติ 20-30 เมษายนนี้ ร่วมพลังสืบสานพระศาสนา ณ ป่าช้าบ้านบึง และขอเชิญญาติโยมผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์บูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ 093-772-7862 ญาติโยมที่อยู่ไกล หรือไม่มีเวลาเดินทางมา สามารถร่วมสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 678-488-0277 ชื่อบัญชี พระอธิการสิทธิเวช สุทธสีโล รองเจ้าคณะตำบลดอนแรด เขต 1 ร่วมสั่งสมบุญทานบารมีในงานปริวาสกรรม ณ ป่าช้าบ้านบึงในครั้งนี้ ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่